จะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อ สองจุดสี่ นะครับ สีของสารประกอบครับ
คอปเปอร์คาร์บอเนตนะคะ เป็นสีฟ้าเขียว ส่วนใหญ่มักจะเกิดเป็นปาตินา บนผิวที่สัมผัสอากาศของทองแดง ทองเหลือง สีสามารถเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่สีน้ำเงินสดใสไปเป็นสีเขียว เพราะอาจมีส่วนผสมของคอปเปอร์คาร์บอเนต ในหลายสถานะของไฮเดรชัน มันถูกใช้ประโยชน์ในการทำสี บางประเภทของเครื่องสำอาง คอปเปอร์ซัลเฟตเพนตาไฮเดรต หรือที่รู้จักกันในชื่อจุนสี เป็นสารประกอบที่มีลักษณะเป็นผลึกสีฟ้า และเป็นรูปแบบที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบค่ะ แคลเซียมคาร์บอเนตไม่ละลายในน้ำ แต่สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์แล้วกลายเป็นแคลเซียมไบคาร์บอเนต แคลเซียมซัลเฟตเป็นผงสีขาวหรือไม่มีสี เรียกว่ายิปซัม ยิปซัมที่ไม่ได้ผ่านการเผา ซัลเฟตนี้ใช้เป็นสารปรับปรุงดิน ส่วนยิปซัมที่ผ่านการเผาแล้วจะใช้ทำกระเบื้องแผ่นผนัง
ซิงค์ซัลเฟตนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อไวท์ไวทริออล และเป็นสารประกอบที่มีความสำคัญหลายด้าน ลักษณะของซิงค์ซัลเฟตเป็นของแข็งไม่มีสี โดยรูปแบบที่พบทั่วไปคือเฮปตาไฮเดรต โซเดียมคาร์บอเนตนะคะ ลักษณะเป็นผงสีขาวไม่มีกลิ่น เมื่อละลายในน้ำจะได้สารละลายที่ใสและไม่มีสีค่ะ
นะครับก็จะเป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับ หรือเรียกว่าเกลือแกงนะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักในเกลือที่กินได้นะครับ ถูกใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับ ในเครื่องปรุงรสอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ก็จะมีรสเค็มนะครับ ก็ชื่อเกลือก็เค็มนะครับ ส่วนสีก็จะมีสีขาวหน่อยนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมไนเตรตนะครับ หรือที่เรียกว่า เค เอ็น โอ สอง นะครับ เป็นแหล่งธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช สองชนิดที่ละลายน้ำได้นะครับ นิยมใช้เป็นปุ๋ยสำหรับพืชนะครับ ที่มีมูลค่าสูงนะครับ ก็ซึ่งได้รับประโยชน์จากธาตุอาหารไนเตรตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งโพแทสเซียมที่ปราศจากคลอไรด์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนนะครับแมงกานีสออกไซด์นะครับ แมงกานีสออกไซด์เป็นของแข็งสีดำน้ำตาลนะครับ แล้วก็ไม่ละลายน้ำนะครับ เป็นออกซิไดซ์ที่แรงเลยนะครับ ก็ใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นลิเธียมคลอไรด์นะครับ ซึ่งลิเธียมคลอไรด์โดยลักษณะทั่วไปจะมีเป็นสีขาวนะครับ หรือก็อาจจะไม่มีสีนะครับ เป็นของแข็งที่สามารถอยู่ในรูปผลึกได้นะครับ หรือจะเป็นผงก็ได้เหมือนกันนะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบสารนะครับ สารนะครับคอปเปอร์คาร์บอเนต สีของสารประกอบนะครับเป็นสีฟ้าเขียวนะครับ คุณสมบัตินะครับเมื่อได้รับความร้อนจะสลายตัวเป็นคอปเปอร์ออกไซด์ เป็นสารพิษและใช้ในการผลิตสารเคมีทางการเกษตร และเป็นรงควัตถุครับ ต่อไปนะครับสารคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตะไฮเดรต สีของสารประกอบนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ รสชาติคล้ายโลหะ เป็นพิษ สามารถละลายน้ำได้ครับ แต่ไม่ละลายในแอลกอฮอล์นะครับ ต่อไปนะครับสารแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ สีของสารประกอบนะครับเป็นสีขาว มีคุณสมบัติเป็นผงสีขาวละเอียด ไม่มีกลิ่น ไม่ละลายในน้ำ แต่สามารถละลายในกรดและมีความเสถียรทางเคมีสูงครับ ต่อไปนะครับเป็นสารแคลเซียมซัลเฟต สีของสารประกอบนะครับเป็นสีขาว คุณสมบัติไม่มีกลิ่น ละลายน้ำได้น้อย ให้ความร้อนแล้วคายน้ำครับ ต่อไปนะครับเป็นซิงค์ซัลเฟต สีของสารประกอบ สีขาว เป็นผงสีขาว ละลายน้ำได้ดี และมีคุณสมบัติหลากหลาย เช่นใช้เป็นอาหารเสริมครับ ต่อไปนะครับโซเดียมคาร์บอเนต สีของสารประกอบเป็นสีขาวนะครับ มีรสขม ดูดความชื้นจากอากาศได้ ละลายน้ำได้ดี เป็นด่างอ่อนครับ
ต่อมานะครับ โซเดียมคลอไรด์มีสีขาว คุณสมบัติคือละลายน้ำได้ดี มีรสเค็ม นำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลวนะครับ โพแทสเซียมไนเตรตมีสีขาว คุณสมบัติคือละลายน้ำได้ดี เป็นสาร reduce ใช้ในการอุตสาหกรรมถนอมอาหารนะครับ ต่อมาครับแมงกานีสออกไซด์เป็นสีดำนะครับ ไม่ละลายน้ำ เป็นตัวที่ออกไซด์แรงใช้เร่งตัวปฏิกิริยาครับ และสุดท้ายนะครับลิเธียมคลอไรด์เป็นสีขาว คุณสมบัติคือละลายน้ำได้ดีมาก มีรสเค็ม แล้วก็ดูดความชื้นได้ด้วยครับ
สมาชิกกลุ่มนะครับ นายพอพิทักษ์ พิทักษ์มโนศาสตร์ นายศิวัฒน์ วงศ์จี นางสาวกมลพันธ์ ศาสตศิลป์ นางสาวอภิญญา โกษา นายรัชพล ศรีวิไล และนายชินดนัย ฟูเดช